อยากใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันให้เก่งต้องฝึกนะครับ เราอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยฉันก็เนี่ยฉันอยู่กับปัจจุบันแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคำว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีความลึกซึ้งนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกอยู่ในปัจจุบันจริงๆหรือเปล่าผมอยากจะบอกว่าจากการที่ผมแบบว่าได้มาฝึกกับตัวเองนะครับที่ผ่านมาก็มีจุดบกพร่องมากมายแล้วก็ปรับปรุงตัวเองมาจนถึงจุดหนึ่งที่ผมทำให้รู้สึกว่ามันมีอยู่ keyword หนึ่งที่ผมเอามาใช้กับตัวเองนะครับคือ คุณต้องคุณต้องให้เกียรติปัจจุบันคุณนะคุณให้เกียรติปัจจุบันคุณเสร็จปุ๊บแบบ อย่างเช่นเวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาคุณขับรถก็ได้คนขับรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาที่คุณเอาเรื่องงานมาคิดระหว่างที่คุณขับรถอ่ะคือคุณก็คือคุณกำลังที่จะไม่ให้เกียรติปัจจุบันของคุณนั่นคือคุณไม่ได้ enjoy การขับรถคุณไม่ได้ enjoy กับการที่คุณอยู่กับปัจจุบันดังนั้นน่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้เอาสภาวะของคุณอยู่ในปัจจุบันอ่ะคุณไม่มีทางมีความสุขนะครับแล้วพอคุณไม่มีความสุขอ่ะสิ่งดีๆมันไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตได้จากการที่ผมตกผลึกกับตัวเองมาทั้งหมด moment ที่ดีที่สุดคือปัจจุบันดังนั้นวันนี้มาฝึกอยู่กับปัจจุบันกันให้ถามตัวเองอยู่เสมอเลยเวลาที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ให้คุณถามตัวเองว่าปัจจุบันของคุณอยู่ตรงไหน ปัจจุบันคุณอยู่ตรงไหนอย่างเช่น เวลาคุณจะเข้านอน แล้วคุณกดมือถือเล่นน่ะแต่คุณน่ะรู้ว่าปัจจุบันของคุณน่ะคือคุณต้องนอนแล้วแต่คุณไม่ยอมนอนคือคุณไม่ให้เกียรติ moment นั้น moment moment ของคุณไงคุณเอาคุณเอาปัจจุบันของคุณหายไปด้วยการเล่นมือถือการเล่นมือถือก็คือว่าลากเวลาในการนอนไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงสุดท้ายเวลานอนคุณลดลงคือคุณกำลังเบียดเบียนเวลานอนของคุณถูกไหมครับดังนั้นน่ะทุกคนเนี่ยมีแนวทางหรือว่าความต้องการที่ใช้ชีวิตในรูปแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอ่ะกันอยู่แล้วคือคุณมีความปรารถนาในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตให้ดีอยู่แล้วแต่ว่า แต่ละคนจะมีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะทำตัวเองแบบไหนเราได้ฝึกมาหรือเปล่า ลองสังเกตตัวเองดูนะครับผมเคยเป็นคนที่ ตื่นมาทั้งวันเลยอ่ะ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลยตื่นมาตอนเช้าปุ๊บจะต้องอาบน้ำตอนอาบน้ำปุ๊บก็เอาแต่คิดเรื่องอื่นว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะทำอะไรแต่คุณลืมการอาบน้ำไปอ่ะ บางทีอ่ะอาบน้ำไม่รู้ตัวว่าอาบน้ำอยู่อ่ะแบบอาบน้ำไม่เสร็จเสร็จไปอ่ะเฮ้ยสระผมยังวะเฮ้ยบางทีแม่งถูสบู่ยังวะแปรงฟันยังวะบางทีแบบต้องแบบลืมแล้วก็กลับมาทำอีกทีอ่ะ คือถามจริงๆชีวิตคุณรีบขนาดนั้นเลยเหรอคุณรีบขนาดที่ว่าคุณลืมปัจจุบันของคุณเลยเหรอ คุณไม่ได้ enjoy ไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้เลยเหรอทั้งที่ในความเป็นจริงถ้าคุณมาใช้ชีวิตในปัจจุบันจริงๆคุณจะเห็นว่าทุกๆ moment เนี่ยมันประกอบไปด้วยเสน่ห์มันประกอบไปด้วยความสวยงามมากมายไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำทุกๆวันคุณจะได้เห็นเลยว่าน้ำแต่ละขันที่แบบตักเข้าไปโดนคุณอ่ะมันสบายแค่ไหนมันรู้สึกดีแค่ไหนการสระผมแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและสบายหัวมากแค่ไหนการอาบน้ำทำให้คุณรู้สึกสบายสบายกายขนาดไหนแปรงฟันทำให้เบาปากแค่ไหนแค่คุณใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันน่ะ คิดเมื่อถึงเวลาต้องคิดแต่อย่าเอาความคิดมาอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลาทำให้คุณลืม moment ที่อยู่ตรงหน้าของคุณไปเรื่องนี้สำคัญนะครับอยากให้ทุกคนฝึกเมื่อคุณมีความสุขทุกสิ่งจะบันดาลให้คุณเองครับบ๊ายบาย